อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ เรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 ทีละ 5 และทีละ 100 ค่ะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ แบบรูปที่ 1 แบบรูปจำนวนนับเพิ่มทีละ 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จากตัวเลขที่คุณครูกำหนดไว้ 123 125 127 129 และสี่เหลี่ยม จำนวนที่ 1 คือ 123 ให้นักเรียนนับ 123 ไปหา 125 อ้าว เดี๋ยวเด็กๆ กำมือนะคะ แล้วเอา 123 ไว้ในใจ แล้วนับไปหา 125 พร้อมกับคุณครูนะคะ 124 125 เด็กๆ ดูที่มือตัวเองนะคะ ว่าชูขึ้นมากี่นิ้ว เก่งมากค่ะ นะคะ 2 นิ้ว จำนวนที่ 2 นับต่อเลยนะคะ 125 ไว้ในใจ 126 127 จำนวนต่อไปเอา 127 ไว้ในใจแล้วนับเพิ่มนะคะ 128 129 ทั้งสี่จำนวนตัวเลขตรงกันไหมคะ ถ้าตรงกันแสดงว่าเด็กๆ นับเป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ มาช่วยคุณครูหาคำตอบสุดท้ายนะคะ เอ๊ะ มันจะเป็นเลขอะไรนะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะ เอา 129 ไว้ในใจนะคะ พอนับพร้อมกันนะคะ 130 131 เก่งมากค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจำนวนถัดไปที่อยู่ทางขวามือเพิ่มขึ้นทีละ 2 นะคะ จาก 123 บวกอีก 2 เป็น 125 125 บวกอีก 2 เป็น 127 127 บวกอีก 2 เป็น 129 129 บวก 2 เป็น 131 ดังนั้น 123 125 127 129 เป็นแบบรูปจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันโดยเพิ่มขึ้นทีละ 2 ดังนั้นจำนวนที่ต่อจาก 129 ก็คือ 131 นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ